สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ไปไสบ่ได้ดอกเด้อ ฝนตกจ้า จ้า กำแพงบ้านเพิ่นเด้อพี่น้อง <laughs> ฝนตกจ้า ฝนตก ฝนตกอีกแล้วจ้า ดีใจจังฝนตกแล้ว ทางบ้านพี่น้องทางใดตกแน่จ้า ว่าที่ขึ้นภูหาเลาะก็บ่ได้เลาะดอกพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกจ้า โคกเห็ดน้ำก็ท่วมจ้า เห็ดบ่ออกจ้า ฝนตก ฝนตก พี่น้องเอ้ย ตกอีกแล้ว ยายนุ้ยมักอยู่ดอกฝนตกพี่น้อง ฝนตกยายนุ้ยมักอยู่ ไปไสบ่ได้ดอกจ้า ฝนตกจ้า บ่มีแนวเฮ็ดเด้อพี่น้อง ยายนุ้ยสินึ่งปลา นี่ยายนุ้ยสินึ่งปลาค่อใหญ่เด้พี่น้อง พ่อเฒ่างอก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง ก็อยู่นี่ล่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเฒ่างอสานแหเด้อจ้า สานแหอยู่ แหถี่พี่น้อง แหถี่ แหถี่เนาะ นี่ล่ะจ้า ชีวิตประจำวัน คันบ่ได้ไปไสก็นั่งอยู่นี่ล่ะ พ่อเฒ่างอจ้า อีสานแหลาว ไปยายนุ้ยพาไปเบิ่งตัวปลา ยายนุ้ยสินึ่งปลา รอผักก่อนพี่น้อง ฝนตกอยู่ ไปเก็บบ่ทันได้จ้า <laughs> สินึ่งปลาจ้ามื้อเนี่ย ปลาค่อใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวบักใหญ่เบิ่ง อัน พ่อเฒ่างอลาวไปหามาแต่โดนแล้วล่ะจ้า ใส่ช่องฟรีซไว้นะจ้า เฮ็ดใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็สิออกมานึ่งแล้วพี่น้อง แช่อีกก่อนนะจ้ะ ล้างอีกก่อนจ้ะ รอเบิ่งรอชมว่านึ่งแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ยายนุ้ยก็ต้มหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะ หน่อไม้พ่อเฒ่าเงาะหามา ยายนุ้ยต้มไว้แต่มื้อวานนี่พี่น้อง โซ่ไว้เนาะจ้ะเนาะ ให้มันจืดก่อน กำลังอุ่นอยู่จ้ะ ต่อไปก็สินึ่งปลาแล้วพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ ชีวิตบ้านนอกยายนุ้ยพี่น้องเอ้ย เตาฟืนนะจ้ะ เตาฟืน นี่จ้ะ ควันบูดควันอุย <laughs> เตาฟืนพี่น้อง เตาฟืน ยายนุ้ยก็ได้ รอเบิ่งตอนนั้นนึ่งปลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งปลาเฮาสิสุกแล้วเด้พี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว รอกินจ้า รอกินเด้อ แซ่บหลาย แซ่บ แซ่บ หอมห่วยๆ อยู่จ้าพี่น้อง หอมห่วยๆ อยู่ ใส่เตาฟืนเด้อพี่น้อง เตาฟืนเตาถ่านเด้อ หม้อดำๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บนัวยายนุ้ยหัวล้านเด้อ มาจ้า พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า นึ่งปลา นึ่งปลาค่อใหญ่ตัวนี้ พ่อใหญ่เราไปหาอยู่อ่างบ้านเพชรเนาะพี่น้อง น้ำหนัก 1 กิโลกับ 2 ขีดเด้อจ้า โอ้ย พี่น้อง ระเบิง ระเบิงใส่ปลาค่อ หัวเราบ่เอาไว้เด้อจ้า หัว ยายนุ้ยเฮ็ดอัน เอามานึ่งปลาค่อใหญ่พี่น้อง 1 กิโล 2 ขีด เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้นะ โอ้ย ระเบิงแจ่วเฮาดูพี่น้องพุ้นนะ แจ่วก็เป็นตาแซ่บ นี่ก็หน่อไม้ หน่อไม้พ่อใหญ่นี่หามาเองเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็หามาจากเทิงภูมาต้มเนาะพี่น้องเนาะ อาหารพื้นบ้าน อาหารป่า อาหารแบบอีสาน แซ่บนัวพี่น้อง แซ่บนัวยายนุ้ยเด้อจ้าเด้อ แนวกินก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า พอได้อยู่ได้กิน พ่อใหญ่หามาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็ได้กินจั่งซี้ล่ะจ้า ก็ซื้อแหน่บ่ซื้อแหน่ไปซั่นล่ะเนาะ ลางเทื่อก็อยาก <laughs> แนวอื่นก็ได้ซื้อเนาะพี่น้อง นอกเหนือจากอันอาหารเฮาหามา ซื้ออยู่ซื้อกิน หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่เฒ่าเงาะ โอ้ มา มา พ่อใหญ่มา มากินข้าวโลด มาเด้อ มาเด้อ โอ้ ไงเด้อ แซ่บนัวกับยายนุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้า บ่ได้ไปไสเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฝน ฝนริน ฝนปล่อยๆ ฝนเลยเว้ย ปลาค่อใหญ่ มาเด้อพ่อใหญ่กินข้าวเด้อจ้า เนาะ เอิ้นพ่อใหญ่กินข้าวก่อนพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวอั่นสานแห มาเด้อจ้า ออกมาฮ้อนๆ โอ้ย แต่แซ่บแท้พี่น้องเอ้ย มือโลดพี่น้องเนาะ หอมห่วยห่วยอยู่ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อเคี่ยนเด้เนี่ยพี่น้อง บ่แม่นปลาค่อเลี้ยง ปลาค่อหยังเด้ ปลาค่อลาวไปหา ลาวไปไล่ปลานำหมู่ ลาวได้ปลาค่อใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวได้ซิมก่อนเด้อ น้องเอ้ย แซ่บหลาย นี่แหละจ้า หามาเฮาก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ หามาเฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน พี่น้อง มันจืดเนาะ มื้อนี้มันฝนตกริน บ่ได้ไปทางใดจ้า รอแต่อย่างเดียว รอแต่เห็ดออกเนาะจ้าเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้า อยู่บ้านเฮ็ดแนวกิน กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำยายนุ้ยเด้อจ้า พู้น ทางตะเวนออก ออกไปถนน เลี้ยวซ้าย ไปทางนาน้องเตยเนาะพี่น้อง สิไปลอดอุโมงค์ทางพุ้นเนาะ นี่แหละจ้า ยายนุ้ยหัวล้านกับพ่อใหญ่ก็ได้ มื้อนี้บ่ได้ไปไสจ้า เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยนำแน่เด้อจ้าเด้อ รับชมคลิปให้ยายนุ้ยนำแน่ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาแล้วจ้า ฝากช่องน้อยๆของยายนุ้ยหัวล้านนำแน่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า